สวัสดีครับ เชฟพาทำเชฟพาทำเชฟพาทำนะครับ สวัสดีครับ ชั่วโมงนี้เราจะทำ Mint jelly sauce นะครับ ซอสที่บรรจุขวดขายตามห้างทั่วไปแบบนี้นะฮะ แต่ว่าวันนี้นะครับเราจะทำเองนะครับ ง่ายๆ ไม่ได้ยากนะครับ ไม่ต้องซื้อเป็นขวดมาใช้เลย เราใช้สะระแหน่ครับสะระแหน่บ้านเรานะฮะ ซื้อมาหนึ่งกรัม แบบนี้นะครับ เด็ดเอาแต่ใบๆนะฮะ ก็ใช้เฉพาะใบ ส่วนก้านนะครับ ที่เรา เด็ดใบแล้วก้านก็อย่าเพิ่งทิ้งนะฮะ เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะนำไปใส่ในการทำ น้ำซอสของเขานะฮะ เพราะว่า ก้านของสะระแหน่เองก็มีกลิ่นนะครับ ของสะระแหน่ติดอยู่ด้วยเช่นกัน นี่ครับใบสะระแหน่นะครับ เด็ดๆเอามาแต่ใบนะครับ ชั่งทั้งหมดได้ ยี่สิบห้ากรัม หนึ่งมัดเล็กๆนะครับ ซื้อตามตลาดทั่วไป นำไปล้างให้สะอาดครับ จากนั้นนะครับเรามาทำน้ำสำหรับน้ำซอสนะฮะ ส่วนประกอบนะครับ มีน้ำส้มสายชูนะครับ น้ำส้มสายชูกัน ก็ใช้ หนึ่งขีด น้ำสะอาดครับ น้ำดื่ม น้ำสะอาดนะฮะ อีกหนึ่งขีด เมื่อกี้น้ำส้มนะครับ อันนี้น้ำเปล่า ต่อไปนะครับ น้ำตาลทรายครับ น้ำตาลทรายอีกหนึ่งขีด ง่ายๆครับก็คืออัตราส่วนนะครับ น้ำส้ม น้ำเปล่า แล้วก็น้ำตาลทรายอย่างละหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนะฮะ นำมาชั่งตวงเสร็จแล้วก็ นำมาใส่ภาชนะหม้อ นะครับ ตั้งไฟ ให้เดือด จนน้ำตาล น้ำส้ม แล้วก็น้ำเปล่านะครับ ละลายเข้ากันด้วยดี ในระหว่างที่ต้มนะครับ อย่างที่บอกเมื่อกี้นี้ก้านสะระแหน่ที่เราเก็บไว้นะครับ ล้างให้สะอาด แล้วก็นำมาใส่ ต้มไปด้วยเลยครับ แบบนี้นะฮะ ทีนี้เราไปดูส่วนประกอบ อีกอย่างนึงนะครับ อันนี้สำคัญก็คือเป็นแผ่นเจลาติน แผ่นเจลาตินนะครับ ลักษณะจะเป็น แผ่นใสๆนะครับ คล้ายๆแผ่นพลาสติกแบบนี้นะฮะ อันนี้คือเจลาตินที่จะทำเป็นวุ้นเป็นเจลลี่นะครับ มีขายทั่วไปนะครับ เป็นกล่องๆ กล่องเล็กกล่องใหญ่ก็ หาซื้อกันได้นะครับ อันนี้กล่องละหนึ่งกิโลที่ซื้อมาใช้ น้ำแข็งครับเตรียมไว้ ต้องใช้น้ำแข็งนะครับ หรือน้ำเย็นนะครับ ในการที่จะแช่แผ่นเจลาติน แผ่นเจลาตินที่เป็นแผ่น เหมือนพลาสติกนะฮะ เราจะนำมาแช่ในน้ำเย็นจัดๆ เพราะว่าแผ่นเจลาตินนะครับ ที่เห็นเป็นแผ่นแข็งๆเนี่ย พอโดนน้ำเย็นจัดๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเขาจะนิ่ม แต่ไม่ละลายนะครับ หมายถึงว่าเขาจะนิ่มลง นะฮะให้เขาอ่อนตัวลงนั่นเองนะครับ นะฮะตอนนี้ยังแข็งอยู่นะฮะ เดี๋ยวพอแช่ไปประมาณสักห้านาทีเขาก็จะอ่อนตัว อันนี้น้ำที่เราต้มไว้นะครับ ส่วนประกอบสามอย่างที่ทำตั้งแต่แรกนะครับพอเดือดแล้วเราก็จะปิดไฟแล้วก็ ปล่อยให้เย็นในอุณหภูมิห้อง นี่เริ่มเดือดแล้วนะครับเราก็จะ ปิดไฟแล้วก็ ปล่อยให้เขาเย็นตัวลงนั่นเอง จากนั้นเราจะตักเอาก้าน ของสะระแหน่ทิ้งไปเลยนะครับ อันนี้เราต้องการแค่กลิ่นของเขาเท่านั้นเอง เราใส่ไปแล้วก็ต้มเสร็จแล้วปิดไฟแล้วก็ตักทิ้งไปครับ ปรุงรสชาติครับหนึ่งช้อนชาสำหรับเกลือป่นใส่ไปในน้ำ จากนั้นนะครับนี่ฮะเปลี่ยนภาชนะที่เราจะจัดเก็บในตู้เย็นนะครับเราเอามาใส่รอไว้แบบนี้เลย น้ำจากการต้มทั้งสาม วัตถุดิบนะครับกรองออกมาแล้วได้แบบนี้ ใบสะระแหน่ครับล้างให้สะอาดแล้วก็ผึ่งให้แห้ง จากนั้นใช้มีดสับนะครับสับให้ ละเอียดเลยนะครับ ก็นำมา พักไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปทำน้ำซอสกันก่อน นี่ครับแผ่นเจลาตินที่เราแช่น้ำแข็งไว้แต่แรกนะครับประมาณห้านาทีเขาก็จะอ่อนตัวลงแบบนี้ ดังนั้นพอน้ำที่เรากรองไว้นะครับอันนี้คือน้ำซอสต้มสามวัตถุดิบที่บอกนะฮะ เรากรองไว้อุณหภูมิแค่แบบ เท่ากับอุณหภูมิปกติของน้ำนะฮะ ไม่ได้แช่เย็นนะครับเราใส่แผ่นเจลาตินที่ นิ่มๆนี้ลงไปนะฮะเขาก็จะละลายเข้ากันกับน้ำซอสเลย เห็นไหมครับ คือขั้นตอนที่เราเอามาแช่น้ำแข็งให้เขาอ่อนตัวเพื่อที่เขาจะมาละลายในน้ำอุณหภูมิปกติแบบนี้นะครับ หรือจะอุ่นๆก็ได้นะฮะน้ำซอสตัวนี้ แต่ถ้าเราใส่เป็นแผ่นแข็งๆแบบที่แกะเอาจากกล่องเลยมาใส่อย่างนี้เขาจะไม่ละลายตัวนะครับ เขาก็จะเป็นแผ่นอยู่งั้นนะฮะ อันนี้เราต้องเอาไปแช่ให้เย็นๆให้เขา อ่อนตัวก่อนแล้วก็ถึงจะนำมาใส่ กับซอสตัวนี้นะครับ นี่คนละลายเข้ากันไปแล้วกับน้ำซอส นี่ฮะพอใส่ไปแล้วก็ต้องคนๆให้เข้ากันนะครับ จากนั้นนะครับสะระแหน่ที่เราสับไว้นะฮะ เราก็จะนำลงไปใส่ ผสมกับซอส ที่เป็นน้ำผสมกับเจลาตินนะฮะนี่ ใส่ไปเลย แล้วก็คนๆให้เข้ากัน ครับใช้ไม้คนให้เข้ากันกับน้ำซอสนะฮะ จากนั้นพอเข้ากันแบบนี้แล้วนะครับเราจะนำไปแช่เย็นไปแช่ในตู้เย็นนะฮะเพื่อที่เขาจะกลายเป็นวุ้นนั่นเอง นี่ครับพอแช่ตู้เย็นได้ประมาณสัก สิบนาทีสิบห้านาทีนะครับ เจลาตินก็จะจับตัวเป็นวุ้นเราก็จะมาคนให้เข้ากันอีกทีหนึ่งเพราะว่า ใบสะระแหน่ที่สับนะครับเขาจะลอยอยู่ด้านบนของน้ำ เพราะนั้นพอกลายเป็นวุ้นแล้วเราก็จะมาคนให้เขาเข้ากันกับซอส เสร็จแล้วครับ Mint sauce by Chefrin ชอบกดไลค์ถ้าใส่ใจกันกดติดตามนะครับ ช่อง Chefrin ไม่ได้ไม่ดีแค่การทำอาหาร